เรื่องนี้ไปดูความลับของขนนุ่งขาวห่มขาวลึกลับด้วยสวัสดีครับผมเภษัชกรเพศาลศ,าศักสิทธิ์ุนชัยครับเศษัรกรชำนาญการพิเศษถือบริกสารสุขสามสิบสี่พ .4 ครับแกเป็นคนถือศีลน,นะครับนุ่งขาวห่มขาวคุณพยาบาลอยู่ที่อนามัยเสียงนี้ก็มาเชิญค่ะอ้าวลุงประตูเปิดอยู่เพราะทำไมลุงเข้ามาสิคะเชิญค่ะ เข้ามาได้หนูโอ้เข้าไปได้หนูลุงจะมาขอคำปรึกษาเรื่องเลิกสูบบุหรี่หน่อยเออดีดีดินั่งเลยลุงเขากำลังรณรงค์เรื่องเลิกสูบบุหรี่อยู่เลยโอเคมาเองแบบนี้เลิกได้แน่ๆงั้นนั่งคุยกันเลยค่ะนั่งเลยค่ะลุงโอ้โอ้ไม่ได้หรอกหนูหนูเนี่ยที่เรว่ฐานสองต่อสองกับคเตียมันดูไม่งามโอ้เฮ้ยเนี้ยพิลึกเลยนั่งเลยค่ะคุณลุงคุณลุงดูเป็นอย่างเงี้ย หนูไม่ถือสาเลยค่ะนั่งเลยค่ะล<า>ุงกออนุญาตนะหนูนะมีอนุญาตด้วยโอ้โหลุงนี่ดีจังเลยนะคะปฏิบัติตัวแบบนี้มานานหรือยังคะก็ะหลายรรษาแล้วหลายรรษาด้วยสาทุอ่านโฆษณาเรอโอ้ยาอนาสาทูจริงๆแหมจริยวัตรงดงามเลือกเกินลุงเอ้ยอ่ะเริ่มปรึกษาเลยลงุงแล้วคุณลุงสูบหลีมากน้อยแค่ไหนคะเนี่ยก็ สูบบัลลัองอ่ะแล้วสูบเวลาไหนบ้างคะก็สูบทั้งวันแหละโดยเฉพาะตอนที่ดวดเหล้ากับเพื่อนนะตอนที่ดวดเหล้ากับเพื่อนนะฮะดวดเหล้าตอนดวดเหล้าเดี๋ยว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 นุ่งขาวห่มขาวถือสีหลายภาษาและดวดเหล้ากับเพื่อนเนี่ยมันคืออะไรวะอย่างเดียวหรอคะกินเหล้าด้วยจ้าลุงจะมาเลือกบุหรี่เพราะว่าอ่างเกอหรีอ่ะมันเขียนว่าสูบบุหรี่เนี่ย จะทําให้เสื่อมมาสภาพทางเพศเสื่อมมาสภาพทางเพศแม่แล้วลุงเนี่ยมีกิ๊กหลายคนด้วยสิหลายคนใช่แล้วไอ้ลุงแถมยังมีกิ๊กหลายคนด้วยอ่ะลุงใช่จ้าถ้าลุงเนี่ยเสื่อมมารยาภาพทางเพศลุงไปละแก็คผักสดให้กับจิกได้ไม่ชัวร์ถึงลุงก็อยากจิกทุกคนของลุงได้ครับผักสดอย่างเต็มที่ห้วขวงแก่สุกไม่ครบด้วยเว้ยไองจูเกระแป้งจะบ้างไม่ยากหนูจะบ้างไหมล่ะเอาช่วเอาซะเลยลุง เดี๋ยวบอกให้ลุงหน้าตรงนี้ไงเปลี่ยนไดแล้วออกไปเลยลุงออกไปตรงนี้เลยอีลุงบ้าไอ้ยาบอ๊กอ้จงกระเป็ดอีบ้าจ้าโอ้ยโอ้ยดีนะเกือบไปแล้วเราอยู่กับมันสองคนยเกือบไปจริงจริงแล้วก็เหนือย ยบอย่าหยุดด่าเด็ดถ้าคิดคำด่าไม่ออกแล้วมือพุทธก,ก,ก็นะทุกรมด่าไปเลยแหม่ไอ้มือถือสาปากถือถุงถุงยางด้วยสิไอ้เท่ารามกน่ากลัวมากน่ากลัวเลยไปถึงเกลียดแล้วเนี่ย อพยาบาลให้คำปรึกษาอยู่ในห้องผสมกระสอบนะเขาบอกว่าจำดูไม่งามน้องพยาบาลก็เลยถามว่าสูบบุหรี่เวลาไหนบ้างสูบกระซองแล้วก็จะสูบช่วงที่แกกินเหล้าเออมีกินเหล้าด้วยนะเนี่ยการสูบบุหรี่จะทําให้หย่อนสมนรรถภาพทางเพศที่แกอยากจะเลิกเนี่ยเพราะว่าแกก็กลัวอยู่แกก็มีที่หลายคนเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการนุ่งขาวห่มขาวก็ไม่แปลว่าจิตใจจะขาวสะอาดเหมือนเสื้อผ้าที่นุ่งเสมอไป ขอขอบคุณคุณไพศาลศักดิ์รีสกุลชัยเภสัชกรชำนาญการพิเศษศูนย์บริการสาธรารณสุข34โกสีเรื่องลุงกลัวเสื่อมสมบัตภาพ